สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีค่ะจัดงานแถลงข่าวพร้อมทั้งฉายภาพยนตร์สั้นรอบสื่อมวลชนนะคะ The Season มาเด้ออุดรบ้านเฮาค่ะส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์เชื่อมโยงการท่องเที่ยวค่ะเพื่อรองรับการตลาดท่องเที่ยวในภูมิภาคและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงค่ะ ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินเนเพล็กซ์เซ็นทรัลอุดรธานีค่ะนายราชันสุนหัวนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านเป็นประธานงานแถลงข่าวพร้อมทั้งฉายภาพยนตร์สั้นรอบสื่อมวลชนค่ะ The Season มาเด้ออุดรบ้านเฮา ซึ่งแบ่งเป็น 3 ตอนค่ะคือไทยอุดรหลงอุดรศรัทธาแห่งอุดรค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะผ่านตัวละครที่มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติที่เข้ามาร่วมแสดงในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะคะชาวจีนชาวยุโรปในการกระตุ้นและผลักดันให้เกิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจโดยตรงต่อชุมชนด้วยนะคะรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกค่ะซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีในปี 2569 นี้ค่ะ
โดยทางด้านนางณัชชุดานันทนิค่ะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีค่ะได้กล่าวว่าทางจังหวัดอุดรนะคะได้พิจารณาสนับสนุนงบประมาณโครงการให้แก่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาอุดรธานีค่ะโดยมีกิจกรรมย่อย2กิจกรรมค่ะสำหรับกิจกรรมที่1ค่ะเป็นการจัดการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมท่องเที่ยววัฒนธรรมเศรษฐกิจในรูปแบบภาพยนตร์ค่ะในชื่อเรื่อง The Season มาเด้ออุดรบ้านเฮาค่ะ
และในส่วนกิจกรรมที่ 2 ค่ะก็จะมีการจัดเทศกาลท่องเที่ยวอุดรธานีธานีเที่ยวได้ทั้งปีนะคะสบายดีไหม โดยจัดงานมาเดอร์ลา Tourism Festival 2025 นะคะเป็นเทศกาลท่องเที่ยวสุดสร้างสรรค์แห่งปีในวันที่ 24-25 พฤษภาคม ณ พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะในการจัดงานก็มีกิจกรรมแฟชั่นโชว์อาภรณ์อีสานการแสดงจากนักเรียนนักศึกษาที่มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมด้วยความคิดสร้างสรรค์มีนิทรรศการเส้นทางท่องเที่ยวพร้อมทั้งฉายภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Season มาเด้ออุดรบ้านเฮานะคะให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับชมร่วมกันในช่วงเดือนพฤษภาคมด้วยค่ะ